สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็จะเป็น หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยฮะ นะครับได้หลวงพ่อกวยมาอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์แหวกม่านเหมือนกัน นะครับแต่องค์นี้ที่ส่องดูเนี่ยองค์นี้น่าจะเป็นพระลงกุ นะครับเป็นพระลงกุฮะ นะครับแล้วก็เป็นโซนเนื้อผงใบลานด้วยข้าง ในคราบเนี่ยเราจะเห็นเป็นผงใบลานออกดำๆอยู่ นะครับเป็นพระลงกุนะครับการสร้างก็ สร้างปีเดียวกันนั่นแหละปี13นะครับก็สร้างปีเดียวกันนั่นแหละฮะนะครับโซนปี13นั่นแหละ นะครับ หลวงพ่อกวยนี่เป็นเกจิที่ถือว่ามีชื่อเสียงค่อนข้างที่จะโด่งดังนะครับวัตถุมงคลของท่านนี่มีราคาทุกรุ่นเลยก็ว่าได้ นะครับมีราคาทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะฮะนะครับ ก็ ถามว่าน่าใช้ไหมน่าใช้ครับน่าใช้ นะครับ สมเด็จแหวกม่านพ่อกวย นะครับเป็นเนื้อผงใบลานลงกุนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ หลวงพ่อนี่ ฝังกูเอาไว้ตรงใกล้ๆสระน้ำของวัดนะครับฝังกูเอาไว้ตรงใกล้ๆสระน้ำของวัดนั่นแหละนะครับหลวงพ่อก็จะฝังไว้แถวนั้นแหละ นะครับแล้วก็ขุดขึ้นมานะครับมีการขุดขึ้นมานั่นแหละนะครับ ก็สวยดีนะครับก็สวยดี นะครับจะลงกูหรือจะไม่ลงกูก็ช่างนะครับก็ ท่านหลวงพ่อทั้งนั้นนะครับท่านหลวงพ่อทั้งนั้น นะครับแต่ลงกูก็จะได้ดูความสนุกความสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นะครับก็จะได้ดูความสนุกความสวยงามอีกแบบหนึ่งแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบแบบเรียบๆเนียนๆนะครับ พุทธคุณก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ นะพบเจอแต่สิ่งที่ดีมีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะครับนะฮะสมเด็จแหวกม่านนี่ นะครับเมตตามหานิยม นะครับผงใบลานนี้ก็เด่นอยู่แล้วฮะด้านเมตตานี่นะครับผงใบลานนี่ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้เป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยลงกุ นะครับเอามาให้ชมคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับมีอะไรจะมาชมอีกทีหนึ่ง ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย นะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ